สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้โอปป้าอิสานก็มาแต่เช้านะครับอ่ะอาจจะเห็นบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับโอปป้าอิสาน MasterCoachNLP นะครับ วันนี้มาแต่เช้านะครับ ก็พาทุกๆท่านชมบรรยากาศนะครับ ที่ม่อนแจ่มเช่นเดิมครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ กับนักเรียนคอร์สสอนสร้างคอร์สออนไลน์ครับ ซึ่งเป็นทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับโอป้าก็มา coaching พี่ๆเขาอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เราก็ฝึกในเรื่องของ spiritual นะครับ หรือจิตวิญญาณนะครับ ซึ่งเรื่องจิตวิญญาณเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปโฟกัสวิญญาณนะ แต่หมายถึงว่าเป็นเรื่องของการอยู่กับตัวเองนะครับ การอยู่กับตัวเองนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ในการที่คุณจะทำสิ่งใดๆให้สำเร็จนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังนะครับ เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่นะครับ เราก็รอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับจิตวิญญาณวันนี้ก็ถือว่าเป็น Good Mindset for Life นะครับ สวัสดีทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ สวัสดีพี่แสงจันทร์ตื่นเช้ามากนะครับ พี่จอยตื่นเช้าไม่ต้องบอกว่าตื่นพี่จอยตื่นแต่ตีไม่ใช่ห้าทุ่มนะครับ โอเคนะครับหน้าขณะนี้หน้าเราก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็ตรงๆนะครับ เราก็มีนักเรียนของเราไปดูพระอาทิตย์นะครับ อยู่ที่บ้านข้างๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับโหตื่นเช้าจังเลยพี่ตื่นเช้ามากเลยนะแต่ละคนนะครับ โอเค สวัสดีนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับสดนะครับจากสตูดิโอของเรานะครับ สตูดิโอของเราคือธรรมชาติ Good Mindset for Life วันนี้นะครับ สิ่งที่โอป้าจะให้พี่นะครับ แล้วลองคิดแล้วลองทำดูนะครับ โอป้าอิสานนะครับ เน้นในเรื่องของ NLP ที่เข้าใจง่ายและไปใช้ได้ทันที เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เมื่อเราเสพโอกาสต่างๆเมื่อเราเสพอากาศนะครับ ดีๆต่างๆ แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ อ่านะครับ เมื่อเราเสพอากาศดีๆต่างๆนานาเห็นไหมครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ว่าก็โอเคนะครับ เมื่อเราเสพอากาศดีๆแล้วนะครับ เราก็อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆ สิ่งสำคัญนะครับ วันนี้อยากจะ เป็น mindset แรกครับ ทุกๆที่ทำเงินได้หมดอีกครั้งนะครับ ทุกๆที่ทำเงินได้หมด หมายความว่า วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดของโลกจงมี mindset นี้ไว้นะครับ เราเนี่ย ไร้ซึ่งสถานที่ ไร้ซึ่งกาลเวลา ไร้ซึ่งอุปสรรค ทุกๆที่ทำเงินได้หมด หมายความว่าทุกๆที่คุณสามารถที่จะสร้างความ ปาฏิหาริย์ในเรื่องของความมั่งคั่งได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาโอป้าไปที่ไหนยกตัวอย่างนะ เมื่อวานเราไปร้านกาแฟนะเราก็มีแบบไลฟ์สดใช่ไหมครับ เมื่อวานไปร้านกาแฟก็มีอัดวิดีโอบ้างเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะต้องใช้ทุกๆที่ทำเงิน ทุกๆที่ทำเงินให้กับเราได้เสมอพิมพ์เลยครับสวัสดีนะครับ สัมผัสได้ถึงความเย็นนะครับ ก็ดูจากเสื้อกันหนาวนะครับ ก็พี่ๆเขาดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ตรงนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆที่ทำเงินได้เสมอนะครับ ใน mindset แรกนะครับ ทุกๆที่ทำเงินได้เสมอนะครับเราก็จะขอยืนไกลๆนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเอ๊ะทุกๆที่ทำเงินได้เสมอ แล้วอย่างเงี้ยเราจะทำเงินได้อย่างไร แล้วคำถามต่อมาก็คือว่างานอะไรล่ะที่ตอบโจทย์ฉันที่จะทำให้ฉันเนี่ยสามารถทำเงินได้ทุกๆที่ หลายคนอยากมีอิสรภาพทางการเงินถูกไหมครับ หลายคนอยากมีอิสรภาพทางเวลา แล้วงานอะไรล่ะที่ตอบโจทย์ฉัน วิ่งเข้าไปหางานนั้นครับ แล้วก็โฟกัสงานนั้นให้เต็มที่ แล้วคำถามต่อมาคือ ทักษะอะไรบ้างล่ะที่ฉันต้องมี ทักษะอะไรบ้างล่ะที่ฉันจะต้องเริ่มฝึกตอนนี้ อะไรบ้างล่ะที่ฉันจะต้องตัดสินใจตอนนี้ อะไรบ้างล่ะที่เป็นสิ่งกีดขวางของฉัน แล้วฉันจะต้อง challenge และข้ามมันไป อะไรบ้างล่ะที่เป็นสิ่งที่ฉันจะต้อง รู้สึกในตอนนี้เพื่อให้ฉันขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า นั่นก็คือความสุขครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Good Mindset for Life นอกเหนือจากหัวข้อแรกแล้ว เราจะต้องมีความสุขในระหว่างการเดินทางไปสู่เป้าหมาย การมีความสุขในระหว่างทางแบบในการเดินทางไปสู่เป้าหมายมาได้พี่ การที่เรามีความสุขนะครับ ในระหว่างทางที่เราเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะหลายคนรู้สึกทุกข์ใจในการที่จะต้องออกมาสร้างตัวตน หลายคนรู้สึกทุกข์ใจต้องออกมาไลฟ์สด หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องตื่นเช้าจัง กูต้องนอนดึกกว่าเพื่อนเลย กูทำงานประจำละ กูขายของละ กูดูแลลูกผัวแล้วทำไมกูยังต้องมานอนดึกอยู่ โอ้โห มีแต่คนตื่นเช้านะ โอเค สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เพจโอปป้าอิสานนะครับ แล้วก็เราพานักเรียนคอร์สสอนสร้างคลาสออนไลน์นะ มาที่ม่อนแจ่มนะครับ เพื่อมาฝึกสปิริตวลนะครับ อ่ะ มาเจอกับพี่นุ้ยเป็นไงนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย อันนี้คือ mindset ที่สองนะครับ อย่างที่บอกทุกๆที่ทำเงินให้เราได้เสมอ แต่คุณจะต้องเห็นความสำคัญว่าในที่ที่คุณอยู่อ่ะ มันทำเงินได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ ทำเงินให้กับฉันได้หมด และ mindset ที่สามครับ ฉันรักทุกอย่างที่ฉันทำ ฉันรักทุกอย่างที่ฉันทำ ยืนได้นะฮะ ฉันรักทุกอย่างที่ฉันทำ คำว่าฉันรักทุกอย่างที่ฉันทำคืออะไรครับ เวลาที่เรารักทุกอย่างที่เราทำ เรามักจะบอกว่าเราเลือกทำแต่สิ่งที่เรารัก เราไม่ทำหรอกสิ่งที่เราไม่รัก เปลี่ยน mindset ใหม่วันนี้ครับ ฉันรักทุกอย่างที่ฉันทำ แสดงว่าวันนี้หลายคนไม่ได้ชอบออกกล้องหรอก แต่ถ้าการออกกล้องมันทำเงินล้านให้กับคุณ การออกกล้องมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณต้องรักทุกอย่างที่คุณทำครับ คุณไม่ได้อยากเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหรอก แต่วันนี้อาชีพก๋วยเตี๋ยวเป็นอาชีพที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายส่งทอดกับคุณมา คุณต้องรู้สึก inspire และภูมิใจในสิ่งนั้น ใครที่ขายข้าวมันไก่ก็ต้องรู้สึกภูมิใจที่ฉันเป็นคนขายข้าวมันไก่ที่อร่อยมากๆ ฉันทำให้คนที่เขาทำงานเนี่ยมากินข้าวแล้วรู้สึกอร่อย คุณลองคิดภาพตามนะครับ เวลาที่คนขายข้าวมันไก่เนี่ย เสิร์ฟข้าวมันไก่ให้กับเรา เราได้ซดน้ำซุปร้อนๆ เราได้กินเนื้อไก่นุ่มๆนะครับ เราได้อร่อยอ่ะ คือมันอร่อย เรากำลังทำให้ใครมีความสุขอยู่ หรือแม้แต่คุณเป็นแม่ค้าขายผัก คุณกำลังขายผักที่ยอดเยี่ยม ให้กับแม่บ้านหรือแบบใครหลายๆคนที่เขามาซื้อผักเพื่อจะไปประกอบอาหาร ให้สามีเขาทาน ให้ลูกเขาทาน ให้คุณพ่อคุณแม่ที่เขาป่วยแล้วเขาปรารถนาให้พ่อแม่หายจากโรคภัย คุณเริ่มเห็นความสำคัญแม้เพียงรายละเอียดเล็กน้อย พิมพ์พร้อมกันครับ จงเริ่มเห็นความสำคัญแม้เพียงรายละเอียดเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปที่พระอาทิตย์ด้วยนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ จงเริ่มเห็นความสำคัญนะครับ อ่ะพิมพ์พร้อมกันครับ จงเริ่มเห็นความสำคัญนะครับ แม้เพียงรายละเอียดเล็กน้อย แสดงว่าวันนี้เนี่ยรายละเอียดเล็กน้อยกับชีวิตฉันเป็นคนขายข้าวมันไก่ ฉันก็กำลังสร้างความสุขให้กับคนที่กำลังซดน้ำซุปของฉัน คนที่กินไก่น้ำนุ่มของฉัน และฉันก็มีความพิถีพิถันในการ ทำไก่ หรือฉันเป็นคนขายผักฉันมีการพิถีพิถันในการขนคุณคิดสภาพดูสิเราได้กินผักสดๆเราได้กินผักที่กรอบอร่อยสดๆยังเขียวอยู่นั่นมันมาจากอะไรครับเราจะต้องขอบคุณแม่ค้าขายผักเราจะต้องขอบคุณเจ้าของธุรกิจขายผักเพราะอะไรเราได้กินผักที่กรอบสดไม่มีหนอนเลยแล้วแบบเป็นผักที่เขียวคือผักที่แบบบางทีมันโยนไปโยนมามันเละถูกไหมครับโอป้าแต่ก่อนเนี่ยเคยแบบขายของตอนเช้านะครับรู้สึกว่าเฮ้ยแม่ค้าเนี่ยเขาจะต้องทะนุถนอมนะครับสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับพี่ๆของเราเสพเสพพระอาทิตย์ขึ้นอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับพี่ๆครูออนไลน์เนาะ แล้วคราวเนี้ยเราแม่ค้าเนี่ยกว่าจะเข็นผักกว่าจะหอบผักแล้วค่อยๆวางผักเบาๆค่อยๆเกลี่ยผักค่อยๆฉีดน้ำโรยนั่นแหละครับความสำคัญของการที่คุณเป็นคนที่เตรียมสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับมนุษย์อีกคนหนึ่งมนุษย์อีกหลายคนมาซื้อผักคุณที่ตลาดคุณกำลังส่งมอบผักที่ยอดเยี่ยมเพื่อให้สมมตินะ โอป้าเป็นคนที่ไปตลาดโอป้ากำลังไปซื้อผักที่ยอดเยี่ยมเพื่อจะมาผัดเป็นผัดผักให้แม่กินนั่นคือโอป้ากำลังสร้างความกตัญญูกับพ่อแม่ตัวเองกำลังสร้างสิ่งดีๆให้กับคนในครอบครัวเพื่อให้เขากินอิ่มผักที่กรอบมันก็จะอร่อยถูกไหมครับผักที่กรอบผักที่สดมันก็จะกินแล้วมันจะรู้สึกดีเช่นเดียวกันเวลาที่คุณทานอาหารอร่อยนะครับอ่าคุณออนไลน์นะครับอ่ามีนอกสถานที่ด้วยใช่แล้วครับอย่างที่เราเคยบอกกันนะครับนักเรียนสอนสร้างคอร์สออนไลน์นะครับตั้งแต่เฟสหนึ่งเฟสสองเราก็พากันมาที่ม่อนแจ่มนะครับแล้วเราก็ไปวัดกันไปคาเฟ่กันนะครับเรามีการ coaching ให้ฟรีนะครับเกี่ยวกับกลยุทธ์การวางตลาดนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการที่เรามา healing ในคลาสนี้นะครับอันเนี้ยทุกคนไม่ได้จ่ายตังค่า coaching นะครับโอป้า coaching ให้ฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นนี่เป็นสิ่งที่โอป้าอยากจะให้ กับพวกพี่มันก็เหมือนกับเจตจำนงพี่เห็นไหมเมื่อกี้โอป้าพูดถึงเรื่องการขายผักแม้การที่คุณขายผักเนี่ยก็ทำให้ผักนั้นน่ะมันเป็นผักที่ยอดเยี่ยมขายข้าวมันไก่เป็นข้าวมันไก่ที่ยอดเยี่ยมพี่อ่ะขายก๋วยเตี๋ยวกว่าพี่จะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวให้มันนุ่มอ่ะแล้วมันอร่อยลงตัวหรือพี่พี่เป็นคนขายโจ๊กกว่าพี่จะเคี่ยวโจ๊กอ่ะให้โอป้ากินเราจึงต้องเรานะครับสมมติว่าคุณเป็นคนที่ขายโจ๊กใส่ไข่คุณก็พิถีพิถันกับการเคี่ยวของคุณใส่ความรักลงไปใส่ความใส่ใจว่าเฮ้ยถ้าใครได้กินโจ๊กที่ฉันเคี่ยวด้วยความใส่ใจ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีความสุขเขามีกำลังใจมีความสุขในการทำงานเขารู้สึกดี และเราจะต้องรู้สึกดีในฐานะผู้ผลิตส่วนคุณที่เป็นผู้บริโภคคุณเองก็จะต้องรู้สึกดีในฐานะที่ขอบคุณเขาที่ลุกขึ้นมาเคี่ยวโจ๊กตั้งแต่ตีสาม ให้เรากินเรารู้สึกถึงความนุ่มละมุนของโจ๊กอย่าไปกินโจ๊กใช่ไหม คือน้ำลายละเรารู้สึกถึงความนุ่มละมุนของโจ๊กอย่าลืมกดแชร์ออกไปนะครับมันดีมากๆนะครับ เรารู้สึกถึงความนุ่มละมุนของโจ๊กที่ค่อยๆตักเข้าปากรู้สึกถึงความอุ่นของโจ๊กรู้สึกถึงความละเอียดของข้าวในลิ้นคุณตอนนี้รู้สึกถึงไข่ที่คุณกวนอยู่ในโจ๊กคุณกำลังกวนไข่แม้คุณจะอายุมากขึ้น กี่ปีคุณก็ยังเล่นกับไข่ที่อยู่ในโจ๊กใส่ไข่ของคุณคุณก็ยังเอาช้อนเนี่ยตีไข่แดงให้แตกแล้วก็กวนอยู่ในถ้วยของคุณมันมีความละมุนและความนุ่มของข้าวอยู่กว่าคุณจะได้กินข้าวนุ่มๆเนี้ยต้องใช้เวลามากเท่าไหร่โอป้าเองเป็นคนที่ ตอนที่ทำงานประจำนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนเย็นเนี่ยเลิกงานมาก็รีบแบบมามากวนข้าวเปียกขายอ่ะข้าวเปียกก็จะเป็นอาหารอุดรนะคะข้าวเปียกเส้นนะครับเราจะต้องแบบ กว่าน้ำจะเดือดกว่าอ่าหมูจะสุกกว่าเราจะใส่เส้นเราต้องรอให้หมูเปื่อยก่อนเราถึงใส่เส้นแล้วเราก็ต้องมายืนเคี่ยวใช้เวลาอย่างเงี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วกว่าจะหอบมานะครับรีบมาที่ตลาดแล้วก็ตลาดที่หน้าเซ็นทรัลแล้วเราก็รีบมาขาย ทุกครั้งที่เราขายเราต้องรู้สึกถึงสินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยมเราจงใจให้คนที่ทานของของเรามีความสุขเช่นเดียวกันคุณขายครีมคุณจงใจให้คนที่ทาครีมของคุณมีความสุขแม้การที่คุณเป็นคนที่ขายครีมขายคอลลาเจนขายกาแฟคอลลาเจนต่างๆเวลาที่คุณส่งความรักของคุณฟังให้ดีนะครับมันเป็นเรื่องของการส่งความรักว่าฉันส่งความรักผ่านสินค้าของฉันฉันส่งความรักผ่านบริการของฉันฉันส่งสิ่งดีผ่านสินค้าและบริการของฉัน ลูกค้ารู้สึกได้แม้แต่คุณ คุณสับเพร่าในการทำอาหารคุณสับเพร่าในการขายสินค้าคุณเขาก็รู้สึกได้โอเคไหมครับอยากได้โคชชิ่งใช่ไหมครับเนี่ย เราอยู่ที่ม่อนแจ่มนะดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับมีใครเข้าใจสิ่งนี้ไหมครับว่าเราจะต้องเริ่มฝึกในการที่จะโปรแกรมจิตบางอย่างให้กับตัวเองนะครับใครเริ่มเข้าใจพิมพ์ yes มานะครับใครเริ่มเข้าใจพิมพ์ yes มาเลยนะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่โอป้าบอกคุณคือคุณจะต้องรู้สึก ลง detail และทุกๆ detail ที่คุณทำสินค้าและบริการคุณตอนนี้มีความสุข ยกตัวอย่างนะครับเอายกตัวอย่างของจริงเลยอย่างโอป้าเนี่ยทำคอร์สออนไลน์ถูกไหมครับเจตจำนงแรกของเราคือเราต้องปรารถนาช่วยคนนะครับให้มีอิสรภาพทางการเงินและเวลาตั้งแต่วันแรกเลยที่ไลฟ์สดแล้วมีคนดูเยอะโอป้ามีความสุขที่แบบเฮ้ยเรื่องของฉันปลดล็อกคนอื่นได้ด้วยจึงตั้งใจเรียน NLP นู่นนี่นั่นจึงแบบช่วยคนปลดล็อกมากมายมีผู้ประกอบการหลายท่านนะครับที่เป็นอิสระทางการเงินหลายท่านซื้อบ้านไปละอย่างเช่นพี่เพลงใช่ไหมเพิ่งอัปเดตเมื่อไม่กี่วันนี้เองพี่เพลงเนี่ยก็เป็นคนที่ปลดหนี้หนึ่งล้านนะครับแล้วก็ซื้อบ้านด้วยนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็มีอิสรภาพทางการเงินไปหลายท่านทำเงินได้วันละล้านแล้วหลายท่านทำเงินได้วันละแสนสามบางคนแบบวันละห้าพันหกพัน ถักจากที่เราไม่ต้องรอ ศักยภาพเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณส่งความรักออกไป ผ่านสินค้าและบริการของคุณวันนี้ต่อให้คุณทำงานประจำพนักงานประจำก็จะมีความคิดที่ว่าแล้วฉันจะส่งสินค้าและบริการฉันไปได้อย่างไร ทุกๆครั้งนะครับใส่ใจลงไปในงานที่คุณทำ ลึกลงไป ลึกลงไปแม้มันจะเป็นเพียงงานที่เรียบง่ายไม่ได้หวือหวาแต่ลึกลงไปอีกครั้งนะครับเราจะต้องโฟกัส detail ของงานที่เราทำ ไม่ต้องหวือหวาแต่ลึกลงไป ดำดิ่งลึกลงไป เป็นในสิ่งที่คุณเป็น เป็นในสิ่งที่คุณเป็นเมื่อคุณกลายเป็นงานที่คุณทำเมื่อคุณกลายเป็น NLP เมื่อคุณกลายเป็นกฎแรงดึงดูดเมื่อคุณกลายเป็นครูสอนภาษาไทยที่ยอดเยี่ยมเมื่อคุณกลายเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่ยอดเยี่ยมทุกสิ่งก็จะยอดเยี่ยมเพราะคู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือนครับคู่เหมือนจะดึงดูดคู่เหมือนเท่านั้นโอเคไหมครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาเลยนะครับอ่ะ คู่เหมือนดึงดูดคู่เหมือน เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งทุกๆเช้าตื่นมารู้สึกยอดเยี่ยมอย่ารู้สึกว่าเฮ้ยนี่วันจันทร์วันอังคารวันแล้วกูต้องมาทำงานอย่ารู้สึกว่านี่มันคืออากาศหนาวเกินไปเชื่อไหมครับเมื่อวานเนี่ยเรานั่งสปิริตกับพี่ๆตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเกือบหกทุ่มเรานอนกับหกทุ่มครึ่งอย่างโอป้านี่ใส่เสื้อกล้ามนะครับเมื่อวานใส่เสื้อกล้ามนะครับแล้วก็ช่วยกันแบบ healing เราขอบคุณตัวเองเราขอบคุณทุกสรรพสิ่งร่างกายเราไม่หนาวเลยจริงๆมันหนาวนะครับอย่างตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาตอนตีห้า คุณจะต้อง ตั้งวินัยว่าคุณจะ challenge อะไร คุณจะ challenge อะไร ที่ ก่อนสิ้นปี ไม่มีเวลา ที่มันมากไปไม่มีเวลาที่มันน้อยไป มีแต่ตอนนี้ที่ฉันตัดสินใจว่าฉันจะดีขึ้นเลยมีแต่ตอนนี้ที่ฉันตัดสินใจว่าฉันจะรวยขึ้นเลย ลองดูสิครับบรรยากาศในวันนี้ได้ยินเสียงไก่ขันใช่ไหมครับเรารู้สึกถึงการเปิดรับถูกไหมครับเรารู้สึกถึงความยอดเยี่ยมถูกไหมเข้าใจค่ะนะครับอ่ะดูแดดเอ้ยใช่ดูแดดเลย ดูแสงอีกรอบนึงอาจจะเห็นแบบอ่าไอตัว อะไรนะที่ฉีดนิดนึงนะครับแต่ก็เห็นแสงอาทิตย์ไปด้วยเห็นไหมครับ เรากำลังมองเห็นนะครับอ่า เรานะครับก็กำลังมองเห็นเห็นไหมเราก็กำลังมองเห็นนะฮะอ่ะเราก็กำลังมองเห็นนะครับแสงที่ยอดเยี่ยมนี้แต่ถ้าโอป้ามายืนนะครับแสงมันก็จะอีกแบบหนึ่งเห็นไหม เราจักรวาลเนี่ย ส่งทุกอย่างมาให้เราอยู่แล้วในทุกๆเช้า เราพร้อมหรือเปล่า ที่จะเปิดรับฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวขอทำให้ดูนะเราพร้อมหรือเปล่าที่จะเปิดรับเพราะฉะนั้นทุกๆเช้าเป็นการบ้านที่ challenge พี่ๆนะครับจะตื่นให้เช้ากว่าเดิม จากวันนี้เป็นต้นไปคุณจะตื่นให้เช้ากว่าเดิม ครึ่งชั่วโมงเป็นการฝึกฟังให้ดีนะครับจากวันนี้เป็นต้นไปโค้ชขอส่งการบ้านให้กับคุณไม่ว่าตอนนี้คุณจะตื่นกี่โมงตื่นให้เช้าขึ้นกว่าเดิมครึ่งชั่วโมงทำได้ไหมครับใครทำได้พิมพ์ yes ตื่นให้เช้ากว่าเดิมข้อหนึ่งตื่นให้เช้ากว่าเดิมครึ่งชั่วโมงข้อหนึ่งอันดับที่สองพอคุณตื่นเช้านะครับตื่นด้วยความกระเหี้ยนกระหือรือแล้วบอกว่าฉัน พร้อมแล้วอ่ะขอไปไกลๆนะครับอ่ะ นะครับพอเวลาที่คุณตื่นนอนทำแบบนี้นะครับ ฉันนะครับชี้เข้ามาหาตัวเองพร้อมแล้วกางแขนออกนะครับพอเราตื่นนอนฉันพร้อมแล้วทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสัก สิบรอบก็ดีนะครับฉัน พร้อมแล้วนะครับฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมแล้วอันเนี้ยคุณทำได้ไหมครับตื่นเช้ากว่าเดิมครึ่งชั่วโมงในทุกๆวันนับจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปและบอกว่าฉันพร้อมแล้วอย่าทำเร็วเกินไปฉันพร้อมแล้วพอคุณเริ่มทำคุณจะเริ่มยิ้มขึ้นมาฉันพร้อมแล้วแม้มันจะไม่มีกระจก ฉัน พร้อมแล้ว คำว่าพร้อมเป็นสิ่งที่คนสำเร็จตัดสินใจทำในทุกๆเช้านี่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จของคนระดับโลกนะครับฉันพร้อมแล้วใครทำได้พิมพ์ yes ใครที่คิดว่าทำแบบฝึกหัดนี้ที่โค้ชให้คุณได้พิมพ์ yes มันคือการเรียกตัวเองกลับมาฉันอยู่กับปัจจุบัน เมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันไม่ว่าวันนี้คุณอาจจะมีความสำเร็จหรือล้มเหลวหรือความกังวลใจอะไร แต่ไม่มีอะไร ที่เหยียบคุณได้ถ้าคุณไม่เอนตัวลงให้มันเหยียบ จากวันนี้เป็นต้นไป คุณจะมีแต่สิ่งที่เรียกว่าความโชคดี ฉัน พร้อมแล้ว จงทำลักษณะภาษากายให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ฉัน พร้อมแล้ว ฉัน พร้อมแล้ว ใช้โทนเสียงประมาณนี้นะครับฉัน พร้อมแล้ว ฉัน พร้อมแล้ว แล้วก็เริ่มยิ้มขึ้นมาเรื่อยๆฉัน พร้อมแล้ว ฉัน พร้อมแล้วแล้วพอคุณทำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบหลับตาแล้วก็เงยหน้าขึ้นนะครับแล้วหายใจประมาณ สองถึงสาม ครั้งลึกๆเลย รู้สึกดี ฉันรักตัวฉัน ฉันรักตัวฉัน ฉันรักงานที่ฉันทำ ฉันรักงานที่ฉันทำ ฉันรักผู้คน ฉันรักผู้คน ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจในวันนี้อีกครั้ง ขอบคุณที่ฉันมีลมหายใจในวันนี้อีกครั้ง ขอบคุณ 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 โอเคไหมครับ โอเคไหมอ่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับอ่าขอข้ามมาข้อสองเลยนะครับ ตื่นเช้ากว่าเดิมไม่ได้แล้ว โอเค ของพี่จอยตื่นแม่งตีอ่าห้าทุ่มนะครับ ไม่ต้องตื่นละพอละนะครับ นอน นอนให้เยอะขึ้นก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มีใครทำได้ไหมครับ ฉันพร้อมแล้ว ทำอย่างนี้ประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ แล้วค่อยๆฉีกยิ้มขึ้นมา มันจะเป็นการเตรียมความพร้อม บอกเลยครับว่าเคล็ดลับความสำเร็จ นอกจากการคุณเตรียมอารมณ์ละ เมื่อคุณเตรียมนะครับ กายภาพให้พร้อม อารมณ์คุณจะพร้อมอีกครั้งนะครับ เมื่อคุณเตรียมกายภาพคุณให้พร้อม อารมณ์คุณจะพร้อม และเมื่อกายพร้อม ใจพร้อม เราทำได้และกระสอนไม่ใช่นะครับ เมื่อเรากายพร้อม อารมณ์พร้อม องค์ประกอบของความสำเร็จ คุณก็พร้อมที่จะตัดสินใจสำเร็จในทุกๆวันเช่นเดียวกัน ความสำเร็จในชีวิตไม่มีเรื่องบังเอิญ มีแต่เรื่องที่เราจงใจสร้าง โอเคนะ วันนี้จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ได้เลยครับ อ่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็ที่พักนะครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ ม่อนวิวงามนะครับ โอเคนะครับ ม่อนวิวงามนะครับ ดูอากาศนะครับ ดูอากาศ อืม นั่นคือสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้ คุณก็มีสิทธิ์และมีโอกาสที่จะได้มาเช่นเดียวกันนะครับ นั่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาแสงอาทิตย์ให้คุณดูนะครับ เห็นไหม คุณกำลังเห็นนะเดี๋ยวโอป้าจะหันกล้องให้นะครับ เห็นไหมคุณกำลังเห็นแสงของวันใหม่ คุณเห็นไหมครับ คุณกำลังเห็นแสงของวันใหม่ คุณกำลังเสพพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้น เราอยู่กันกับนักเรียนตั้งแต่ตีห้านะครับ ตีห้าจนมาถึงตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนเลยจะหกโมงเช้านะครับ นั่นคือแสงของวันใหม่ อยากให้รู้นะครับ ไม่ว่าตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าล้มเหลวท้อใจหรือไม่มีทางออก หรือไม่รู้ว่าชีวิตฉันจะดีได้ยังไง แต่วันนี้ยังมีโอปป้าอีสานที่อยู่กับคุณอยู่ อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ แล้วจำไว้นะครับว่า ถ้าคุณยังตื่นมามีลมหายใจ แล้วได้รับพลังถึงแสงวันใหม่ ยังรู้สึกหนาว ยังรู้สึกร้อน ยังรู้สึกถึงแสง คุณยังมีความหวังในชีวิตนะครับ คุณยังมีความหวังในชีวิต นี่คือแสงอรุณยามเช้านะครับ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนตีห้านะครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแสงในรุ่งอรุณยามเช้า เสพมันเข้าไปแล้วบอกว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งนี้ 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 ชีวิตเรามีโอกาสอยู่เสมอ เพียงแต่เราต้องตัดสินใจที่จะเริ่ม มันมีโอกาสอยู่รอบตัวคุณเสมอ นับจากวันนี้เป็นต้นไป เมื่อคุณตื่นนอนคุณจะมองเห็นแต่โอกาสดีๆ เห็นแต่โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ใช่แล้ว คุณจะเห็นแต่โอกาสดีๆเท่านั้น เรื่องดีๆมันคู่ควรกับคุณอยู่แล้ว ทุกๆอย่างที่ดีมันคู่ควรกับคุณอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่คุณจะต้องเปิดรับและอนุญาตมัน อนุญาตให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตกับคุณ อนุญาตให้เงินมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ อนุญาตให้ศักยภาพที่แท้จริงเกิดขึ้นกับคุณ อนุญาตให้ทุกอย่างเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ จากวันนี้เป็นต้นไปชีวิตคุณมีแต่ความมีพลัง ชีวิตคุณรู้สึกดีกับตัวเองทุกๆย่างก้าว ชีวิตคุณรู้สึกดีกับตัวเอง ทุกๆครั้งที่คุณตื่นมามีลมหายใจนั่นคือโอกาส ที่คุณจะทำมันให้ดีขึ้นในทุกๆวัน นั่นคือโอกาส โอเคไหมครับ นี่คือโอกาส โอเคนะครับ ให้คุณเสพบรรยากาศนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์สดไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมตอนเช้าทั้งในและต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้โอปป้าอีสานที่นี่มีแต่ความเป็นไปได้ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ